สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับขนมอีกแล้ว ขนมนี้ นี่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 ติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ใบแล้วนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊ก ชื่อว่าขนมยิ้มยิ้มนั่นเองแล้วก็จะมีโกโก้หรือว่าถ้า ก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละอยู่ข้างบนนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นขนมปังเป็นแท่งๆมีทั้งหมด5แท่ง ชอบอะตัวขนมปังก็อร่อยนะมันจะเป็น เหมือนแครกเกอร์เบาๆเป็นแบบ กัดแล้วมันจะกรึบๆแบบอย่างเงี้ย เยี่ยมมากวันนี้สำหรับขนมยิ้มยิ้มก็อร่อยมากนะคะเรย์ก็ขอจบการรีวิวขนมยิ้มยิ้มไว้เท่านี้นะคะขอให้ทุกคนช่วยติดตามคลิปต่อๆไปแล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้เรย์ด้วยนะบ๊ายบาย